ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ AVENIS 125 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา โดยเปิดราคาอยู่ที่ 29,970,000 รูเปีย คิดเป็นเงินไทย 73,000 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 บาทต่อ 410.43 รูเปียครับ สำหรับการเปิดตัว AVENIS ที่อินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่ 3 ครับ ก่อนหน้านี้ Suzuki อินเดียได้เปิดตัว AVENIS เป็นประเทศแรกของโลกเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 มี 3 แบบให้เลือกก็คือ AVENIS Standard AVENIS Light Connect Edition และ AVENIS Race Edition จากนั้น Suzuki ก็มาเปิดตัว AVENIS ที่ฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 และครั้งนี้ก็เป็นการเปิดตัวที่อินโดนีเซีย และผมก็มีความเชื่อครับว่า Suzuki นั้นกำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว AVENIS 125 ในประเทศไทยของเราครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นจับตามองที่งาน Motor Expo 2022 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมที่จะมาถึง มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ Suzuki เมืองไทย จะเปิดตัว AVENIS 125 เพื่อทำตลาดอย่างจริงจัง มันคือ sporty scooter ที่ให้ความคล่องตัวในการใช้งานในเขตเมือง ควบคุมง่าย น้ำหนักเบา 106 กิโลกรัมเท่านั้น เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 จังหวะ สูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ในแบบ Suzuki Eco Performance 125 cc ให้กำลังสูงสุด 8.7 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 10 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ให้ความประหยัดสูงถึง 54 กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วสูงสุดระหว่าง 110 ถึง 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จุดเด่นของ AVENIS ก็คือ การออกแบบดีไซน์ชุดถังน้ำมันขนาด 5.2 ลิตร ที่มีช่องเติมอยู่ทางด้านท้ายรถ ซึ่งเป็นจุดเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่เหมือนใคร ไฟหน้า LED 2 ชั้น ชั้นบนจะมี 3 ดวง ชั้นล่างมี 2 ดวง ส่วนไฟเลี้ยวหน้าจะอยู่ที่ฝาครอบแฮนด์ด้านบนครับ เป็นหลอดไส้ ขณะที่ชุดไฟท้ายเป็นแบบ LED เช่นเดียวกับไฟหน้า ให้ความสวยงามแปลกตาที่แตกต่างไปจากค่ายอื่น กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งมีขนาดความจุ 21.8 ลิตร เก็บหมวกเต็มใบได้ 1 ใบ มีตะขอเกี่ยวสัมภาระ 2 จุด รับน้ำหนักได้ 1.5 กิโลกรัม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังเดี่ยว unit swing ดิสเบรกหน้า 1 ลูกสูบ ดรัมเบรกหลัง มาพร้อมกับระบบ ICBS ก็คือ Integrated Combined Braking System ซึ่งเป็นระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลังทำงานพร้อมๆกัน มี Parking Brake หรือว่าล็อกเบรกขณะจอดที่แฮนด์ซ้ายมือ ยางหน้า 90/90 วงล้อ 12 นิ้ว ยางหลัง 90/100 วงล้อ 10 นิ้ว ก็จะเห็นว่าวงล้อหลังมีขนาด 10 นิ้วเท่ากันกับ Honda Lead 125 มาดูกันครับว่า Suzuki เมืองไทยจะเปิดตัว AVENIS 125 ที่งาน Motor Expo ที่จะมาถึงนี้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ